สตาฟพร้อมไม่พร้อม สตาฟพร้อมไม่พร้อมสตาฟพร้อมไม่พร้อมตำแหน่งอะไร ตำแหน่งอะไร ตำแหน่งอะไร ซ้ายกี่รหัส ซ้ายกี่รหัส ขวากี่รหัส ขวากี่รหัส ใครทำได้ ใครทำได้ เลือดสีเขียวสามัคคีกลมเกลียวอย่าให้มีร้าวรานวีดปุ๊บ
ครับและผู้เปิดโอกาสนะครับ ก็คือ พี่ทิพย์แล้วก็พี่ซีนะครับอยากให้พี่ทิพย์พี่ซีมอบเสื้อ นะครับของรางวัลช่อดอกไม้นะครับ ให้กับตำแหน่ง Black Diamond ด้วยนะครับ มีเซอร์ไพรส์ด้วย เดี๋ยวให้มอบให้กับ ถ่ายรูปด้วยกันเลยครับถ่ายรูปด้วยกันเลย โอเคอ่ะ โอเค อ่ะสตาฟพี่เลี้ยงครับผู้นำทุกท่านครับมาเลย ร่วมแสดงความยินดีถ่ายรูปร่วมกันนะครับ กับผู้ที่ประสบความสำเร็จในตำแหน่ง Black Diamond นะครับ สุดยอดมากยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวให้ คุณเกตกล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะครับ
สวัสดีเศรษฐีทุกท่านค่ะ วันนี้ก่อนอื่นเลยนะคะ เกตคนนี้หรือภัทรวดีขอกราบขอบคุณ upline ที่น่ารัก ถ้าไม่มีเขาไม่มีเราวันนี้นะคะ ขอขอบคุณคุณซีกับคุณทิพย์ค่ะ กราบขอบคุณโค้ชกับบอสที่ปั้นดินให้เป็นดาว ขอเสียงตบมือให้โค้ชกับบอสหน่อยได้ไหม วันนี้ถ้าไม่มีโค้ชกับบอส และไม่มี upline ที่ชื่อทิพย์และคุณซี ก็ไม่มีผู้หญิงคนนี้ อยู่ตรงนี้ค่ะ วันนี้ว่าจะไม่ร้องไห้ ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ผู้หญิงคนนี้ขับรถไม่เป็น ทำยังไง ครั้งแรกเลย คุณซีกับคุณทิพย์ ไปชวน ก็มีความรู้สึกว่าทำยังไง เมื่อเรามีงานประจำ ก็คือขายประกัน เราก็มีความรู้สึกว่า เราอะทำมา108,900แล้วก็ความจนไงมันให้ทำทุกอย่างที่เขาบอกว่ารวย เครือข่ายไหนมาเอาหมด เจ๊งก็มี ได้เงินก็มี แต่วันหนึ่ง เมื่อ ตัดสินใจเมื่อคุณทิพย์คุณซีไปชวน แล้วเคยเห็นบอสกับโค้ชไกลๆที่บริษัทเก่า ถามว่าเข้าถึงโค้ชกับบอสไหมเข้าไม่ถึงเลยคนเป็นแสน เมื่อโค้ชกับบอสอยู่บนเวที ไปถึงโคราชบริษัทเก่า ถามว่า ใจเลยพูดเลยว่าผู้ชายกับผู้หญิงคนนี้เก่งจริงๆนึกในใจนะฝันได้ถูกไหมคนเราไปไม่ถึงก็ไม่เป็นไร แล้วก็ ฝันก็มาจริงๆวันหนึ่งได้มาร่วมงานกับโค้ชกับบอส ดีใจมากๆด้วย upline ที่คุณทิพย์คุณซีแนะนำ วันนั้นคุณทิพย์คุณซีมาบอก ตัดสินใจไปประชุมที่ระยอง ด้วยไม่รู้เรื่องอะไรหรอกแต่ว่าจะไปเพราะว่า ตอนนั้นที่เข้า เครือข่ายสุดท้าย มันได้เช็คไม่กี่ใบ แล้วก็เคยเห็นผู้หญิงคนนี้เก่งมากผู้ชายคนนี้เก่งมากฝันว่าวันหนึ่ง จะต้องร่วมงานกับท่าน คุณซิปคุณซีมาบอกว่า เป็นโค้ช เอกชัยศิริพงษ์ชาตรี และบริษัทของบอส โสภิดามาเรียน มีความรู้สึกว่าไปที่ไหนคุณทิพย์บอกว่าระยอง จากตราดไประยองตัดสินใจไประยอง เพื่อไปฟัง ตอนนั้นมีคนอยู่ไม่กี่คน แล้วก็พาเพื่อนไปจากตราดด้วย ไประยอง แล้วแค่ฟังเท่านั้นแค่ฟังแผนเท่านั้น กลับมานอนไม่หลับเลยแค่นี้ ด้วย ตัดสินใจสมัครวันนั้นอ่ะ1 รหัสค่ะ โดยไม่ได้คิดอะไร พอกลับมาตราดคุณทิพย์กับคุณซีก็ตามมา ประชุมไม่มีใครมีกันมองหน้ากัน 4-5 คน ไม่เป็นไรสู้ แล้วฝันแล้ว พอได้ไปประกบไม่กี่วันฝันก็เป็นจริง ก็ได้เห็นโค้ชกับบอสไปจังหวัดตราด ไปช่วยเรามีไหมคะ มีเจ้าของบริษัทที่ไหนบ้างหิ้วกระเป๋าไปตามบ้านไปตามชนบทไปตามบ้านไปช่วยเรา เรามีความรู้สึกว่าเราต้องสู้ ให้ถึงที่สุดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราแล้ววันนั้นก็ตัดสินเมื่อโค้ชกับบอสมาได้แค่ 2-3 วัน ของก็ไปได้ดี แล้วที่เรากินใช้เราก็สวยขึ้นนะคะแล้วก็ผอม ค่ะ 90 โลลดลงมาเหลือ 75 โอเค ตัดสินใจลง 7 รหัส ค่ะ และทำงาน ทำยังไงคะงาน ประกันก็ทำ ไม่เป็นไร คุณทิพย์คุณซีมาให้เวลาโค้ชบอสมาให้เวลาหัวหน้าประกันด่าไปค่ะเอาออกเลยหนูไม่แคร์ ถึงวันนั้น ก็ทำเพราะเราเห็นนี่เวลาโค้ชกับบอสไปทำงานกับเรา คุณเกต 2,000 คุณเกต 3,000 คุณทิพย์บอกนี่ไงโอ้นี่รายได้ปีกเหรอ ค่าเช่าบ้านก็ยังดี เราคิดอย่างนี้ เราก็เลยมีความรู้สึกว่า ทำยังไงเราถึงจะมี เราจะทำตรงนี้ให้ได้และมั่นคง ก็เลยว่า ชวนคน ทุกครั้งจะต้องชวนคนให้ได้ เมื่อโค้ชกับบอสบอกว่ามี center meeting มี OPP ไม่เคยนอนหลับเลย จะต้อง list รายชื่อออกมาให้ได้ 20 ท่าน ได้ 20 ท่านเนี่ยจะต้องไปกับเราสัก 5 ท่านนะ 10 ท่าน และทุกครั้งที่มี OPP หรือว่าโค้ชจัด ตามโรงแรมแบบนี้ เกดก็ชวนคนแล้วก็ชวนได้เพราะเราใส่ใจเข้าไปให้เขา ชวนด้วยความจริงใจค่ะ บอกเขาว่าไปรวยด้วยกัน แล้วทำไปทำมารายได้ Angel Herb แซงรายได้ประกันค่ะ แล้ววันนี้ได้เดือนหนึ่งก็ราวๆ 7-8 หมื่นนะคะ ถึง100,000ค่ะ วันนี้ เสื้อเกียรติยศตัวนี้ ใส่ได้ ฝันได้ ถ้าไม่มีโค้ชกับบอส ก็ไม่ได้ใส่นะคะต้องกราบขอบคุณโค้ชกับบอสจริงๆค่ะจากใจค่ะณวันนี้รายได้จาก Earth Herb จากผู้หญิงที่เช่าบ้านมา 20-30 ปีณวันนี้ซื้อบ้านได้หนึ่งหลังค่ะ จันทบุรีค่ะ รถอีกหนึ่งคันขับไม่เป็นก็ให้ทีมงานขับค่ะ จากตรงนั้นจากวันนั้นถึงวันนี้ไม่เคยมีคำว่าเสียใจสักนิดหนึ่งที่ก้าวเข้ามาตรงนี้ เพราะว่าผู้หญิงคนนี้สร้างตัวได้เพราะบริษัท Angel Herb จริงๆค่ะ มันรู้สึกตื้นตันใจ น้ำตาของความสำเร็จ มันตื้นตันจริงๆ เพราะว่า มันไม่ได้มันเดินมาได้ตรงถึงจุดนี้ เพราะเรารู้เลยว่า ฝันของเราสำเร็จแล้ว และขอให้ทุกคนเดินตามฝัน แล้วก็รายได้ได้จริงๆค่ะณวันนี้ ขอให้ทุกคน เชื่อมั่นและศรัทธาในบริษัท Angel Herb กราบขอบคุณค่ะ